สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับมื้อนี้พาน้องออมเนาะครับ มาวัดที่เก่าที่เดิมเนาะ
มาวัดอีกแล้วค่ะมื้อนี้
ครับ วัดบ้านหนองแวง
ค่ะ
เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจกับทายว่าเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายออมนำโชคคิดว่าเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ท่านแน่นอนค่ะ
ท่านแน่นอนครับเพิ่นบอกว่ากินของหวานจะเป็นผู้หญิงติกินของเปรี้ยวจะเป็นผู้ชาย
อืม
กินกันปนไป
<chuckles>
<laughs> สิเป็นหยังน้อบาดนี้เนาะ
ของหวานเป็นเบาหวาน
ครับ
<chuckles>
เอามื้อนี้ก็มาวัดป่าบ้านหนองแวงนี่แหละครับท่านผู้ชม มาอัดคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับ
ค่ะ
คลิปนี้เป็นของอาจารย์พานทอง
ค่ะ แม่นค่ะ
เม็ดเดียว
ค่ะ เน้น ๆ
เน้นๆครับ ที่ เอฟ ซี อ่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามากันเยอะว่าอ่ามักเลขเม็ดเดียวแล้วก็ให้เน้นๆตัวเดียวอู๋นำไชยเลยจัดให้ เอฟ ซี ทางช่องเลยครับ
ค่ะ
นะครับ เพื่อเป็นอ่าแนวมักแนวชอบ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับก็คัดสรรบอกเซียนเนาะครับ เอาเม็ดเดียวเน้นๆนี่แหละครับก็ฝากติดตามแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยด้วยครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ ขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศเนาะครับ ฝนก็สิตกพ่อฝนเด้อครับท่านผู้ชมต้องรีบอัดคลิปสามด่วนๆเนาะครับ คลิปสี่ก็สิต่อกับเลขลาวครับ เดี๋ยวรอเบิ่งพอเจริญศิลป์จะว่างหรือยังครับ ส่วนอู๋นำไชยก็ลงเลขลาวสูตรของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่แหละครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดเพิ่งออกเนาะครับตั้งแต่อู๋นำไชยไปอัดคลิปอยู่เถียงนาบ่ทันออกจักเทื่อครับ นี่แหละครับ
มาวัดแดดออก
มาวัดทีเดียวแดดออกเลย <laughs> นี่แหละครับ พญานาคมันตัวใหญ่งามขนาดเนาะ
ค่ะ
ออมน้ำโศกงามบ่คิดว่า
งามอยู่ค่ะ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขนาด ขี้กระปอมใหญ่เนาะ <laughs> ตัวหนึ่งเยื่อนเสาไฟฟ้าเหมือนกับงูเขียว นี่แหละครับ พา เอฟ ซี มาชมวิวบรรยากาศครับผมหม้องนี้ก็เป็นวัดไม้งามขนาดเด้อออม
แม่นค่ะ
ไม้กกใหญ่ๆนี่แหละครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพา เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ ชมวิวบรรยากาศจักคราวก่อนเนาะครับ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายตัวบ่หลายหางครับ ให้ล่างเม็ดเดียว เน้นให้เม็ดเดียวเลยครับ สมกับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ คอมเมนต์มาว่าอู๋นำไชยบ่อยากได้บนล่างไหม มันอ่าบ่ลดต้นทุน มันเยอะ อู๋นำไชยเลยหาเม็ดเดียวล่างเป็นล่าง บนคือบนจั่งซี้เนาะครับ ถ้าเข้าตรงๆมาก็สิงบทุนก็สิบ่ได้เสียกับแนวที่บ่ถูกเนาะครับ ถูกแต่เม็ดเดียวจั่งซี้เนาะครับก็เข้าใจ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านอยู่เด้อครับ เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงเลขเม็ดเดียว พยายามหาเฮ็ดให้ได้ครับ ผมก็สิพยายามทำคือกันครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องมักเลขเม็ดเดียว ผมก็สิลองสูตรเม็ดเดียวให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ปรึกษาพ่อใหญ่กับพ่อเก่ามาเซียไปเรื่อยครับ นี่แหละครับ เป็นจั่งใดเย็นบ่
แต่ออกแดดก็ร้อนแล้วค่ะ
ออกแดดก็ร้อน อาการเป็นจั่งใดแพ้ท้อง เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าดีบ่
อยากกินแต่ของหวานค่ะ
อยากกินแต่ของหวาน โอ้ กินแต่ของหวานเด้อครับ ไปโรงบาลเพิ่นก็ตรวจเบาหวานก็บ่พ้อเดะเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เลยกินต่อเนื่องเลยบาดนี้ <laughs> มักของหวานครับ ออมนำโชค ปกติมักกินอยู่แล้วเดะเนาะของหวาน
แม่นค่ะ
น้ำปั่นจั่งซี้เนาะครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม มากราบมาไหว้ปู่เพิ่นครับ ให้เลขเข้าช่อง เอาเดี๋ยวผมจะพาไปสรุปเลขอยู่ในวัดเนาะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ทางนอกนี่แดดเริ่มออกแล้วครับ เอาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันได้เลยครับ เอาครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขอาจารย์พานทองนำกันได้เลยครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ เสียงกะสิก้องแน่เนาะออมนำโชค
แม่นค่ะ
นี่แหละครับพาออมนำโชคมากราบไหว้ปู่ในวัดนี่แหละครับ นี่แหละครับ เพิ่นให้เม็ดเดียวนะครับ วิ่งล่างเก้า เน้นเก้าเม็ดเดียวครับ สองตัวล่างเก้าหกครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เม็ดเดียวแขนๆครับ นี่แหละครับสำหรับแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เนาะครับ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา อู๋นำไชยแม่อยากได้เลขเม็ดเดียวบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ค่อยอ่าประหยัดงบต้นทุนลง เขาก็มักเม็ดเดียวแบบว่าบนคือบนล่างคือล่างเนาะครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยก็เข้าใจครับ ว่าคันเป็นบนล่างก็สิได้บ่ครบได้บ่เต็มจั่งซี้เนาะครับ ถ้าซื้อบนถูกบนตรงๆก็สิได้รับเต็มๆครับ นี่แหละครับ เอาอู๋นำไชยจัดให้เลยครับ อาจารย์พานทองส่งให้ด่วนๆเลยครับ วิ่งล่างเก้า สองตัวล่างเก้าหก เม็ดเดียวครับ นี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะครับ เบิ่งแนวทางไปพร้อมแล้วก็ชมวิวบรรยากาศไปนำกันนำครับ เอานี่แหละครับ อยู่ในวัดเนาะครับ
ค่ะ
ออมนำโชคอะย่างถ่ายรูปอยู่ในวัดนี่แหละครับ <laughs> พร้อมศาลาทางในเพิ่นเนาะครับ ใหญ่ขนาดครับ วัดป่าบ้านหนองแวงครับผม อยู่ใกล้ๆบ้านอู๋นำไชยล่ะครับท่านผู้ชม จักหน่อยฝนก็สิตกแล้วครับ ขี่รถมาแป๊บเดียวครับ มาหาวิวให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ พุ่นน่ะออมนำโชค ไปขอหาพระพุทธเจ้าให้ออกลูกง่ายๆ ใต้ต้นสาละ อ๋อน้ำโศกฝันดีบ่ซุมื้อนี้
บ่ค่อยฝันแล้วค่ะ
บ่ค่อยฝันแล้ว อืมบ่ค่อยฝัน นอนดีตะนายนอนแซ่บ <laughs> เอาครับอยู่ในวัดเนาะครับท่านผู้ชมพาชมวิวเบิ่งรอบๆวัดอีสานบ้านเฮากะวัดงามคือกันครับ นี่แหละครับ ส่วนมากวัดอยู่อีสานบ้านเฮามีแต่วัดงามๆแต่ว่าคนบ่ค่อยรู้บ่ค่อยมาท่องเที่ยวเนาะครับ นี่แหละครับถ้าอยู่ในเมืองก็สิมาหลายอยู่เด้อครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันอีกครับก่อนสิจบคลิปกันไปเนาะครับ อาจารย์พานทองครับ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วิ่งล่าง เก้า สองตัวล่าง เก้าหก เม็ดเดียวครับ ย้ำเน้นที่ เก้า ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อาจารย์พานทองเพิ่นกะจัดให้เม็ดเดียวตามคำขอ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ อยากให้ลดต้นทุนเลขบ่หลายหางให้เม็ดเดียวครับก็ตามกันต่อหวดเนาะครับ มีเขามีรุดเป็นธรรมชาติของแนวทางตัวเลขเนาะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องสู้ๆกันไปหวดต่อหวดเลยเด้อครับผม อู๋นำไชยกับอน้ำโศกบอกยังผิดพลาดกะขออภัยทุกท่านด้วยครับ เดี๋ยวสิปรับปรุงแก้ไขให้ครับ นี่แหละครับเราก็ได้เห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับสำหรับวิ่งล่าง เก้า สองตัวล่าง เก้าหก ครับเอาออมน้ำโศกไล่เลขให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเนี่ยเพิ่นอยากได้ยินเสียงอีก
วิ่งล่าง
เริ่มตั้งแต่อาจารย์พานทองเลย
อาจารย์พานทองหนึ่งกรกฎา หกแปดค่ะ
ครับ
วิ่งล่างเก้าสองตัวล่างเก้าหกเม็ดเดียวค่ะ เน้นๆค่ะ
ครับ มากบ่เก่าหกหอน้ำโศก
<laughs> มักอยู่ค่ะ
นี่แหละครับ เน้นตัวเดียวครับผม เอาเห็นกันชัดๆนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้เลยครับ นี่แหละครับเดี๋ยวอูน้ำไส้จะลงให้ด่วนๆด้วยครับคลิปสามสำหรับเลขเม็ดเดียวที่ทุกท่านรอคอยครับ เอาครับก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์พานทองด้วยครับที่นำแนวทางข้อมูลมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องครับก็อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ